สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Team of the Fortress 2 ซึ่งผมบอกว่าทางที่ผมสามารถสมัครได้แล้วครับผม ซึ่งแค่อยากกดพลาดแค่นั้นแหละครับผม แค่อยากกดพลาดจบเลยครับผม อยากกดพลาด คือถ้ากดพลาดนี่คือจะเข้าเกมไม่ได้นะครับ ถ้าเรากดพลาดนะครับ และตอนนี้ผมสามารถเข้าเกมได้แล้ว แล้วตอนนี้เกมมันยังไม่เปิดให้ซื้อนะ ยังไม่ซื้อตัวเกมที่มันแบบ ยังไม่ได้เปิดให้เราซื้อตัวเกมแบบให้เราแบบไอ้นี่นะครับผมนะ ให้เราแบบแบบว่าเวลาเล่นเกมจบมันก็จะไม่มีโฆษณาขึ้นอ่ะเขายังไม่ให้ซื้อนะ และตอนนี้มันก็มีบั๊กอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ด้วย ซึ่งแน่นอนตอนนี้ผมตั้งชื่อตัวเองเป็น Engineer 1990 นะครับผม E1990 งงเลยไอ1990ก็คือแบบ ผมเอามาจากช่องพี่อาร์มเหมือนเดิมว่าผมพี่อาร์ม ที่เขาทำช่องเกี่ยวกับเกมมือถือ ครับผม PC อยู่บนมือถือหรือเกมมือถือใน Store นะผม มันมีบั๊กอย่างหนึ่งที่ผมก็สงสัยว่ามันเป็นบั๊กที่แบบมันมาได้ไง ว่าบั๊กนั้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมแบบอะไรแล้วตอนนี้นะครับผม sniper ตอนนี้เนี่ย sniper เนี่ยจากเดิมที่ลูกกระสุนมีแค่4ใช่ไหมครับ มันมีแค่4นะแต่ตอนนี้มันเพิ่มมา ตอนนี้มันก็ได้เท่ากับ PC แล้วเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยป่ะ มันเพิ่มเข้ากับ PC อยู่ที่25แล้วนะครับผมนะ ซึ่งมันเกินผมเลยไม่รู้ว่าทำให้ sniper ก็สุนเหลือ4สงสัยเวอร์ชันก่อนผู้พัฒนาเขาคงแบบ ให้ทำเขาอัพคือเขาทำขำๆไม่เฉยแค่เวอร์ชันนี้เขาก็เลยบอกว่าแล้วเวอร์ชันนี้เขาก็เลยมาอัปเดตไอตัว sniper ด้วย อยู่เหมือนกัน ตัวอะไรดีไปเล่น Pyro ไหม Pyro เหมือนโดน drop ลงไงไม่รู้ตอนผมเล่นอ่ะปกติผมเล่น Pyro โอ้ตัวละครผมมันคือแบบว่า ดำโดเลยอะค่านี่10คนเลยอะ10กว่าคนเลยอะก็งงเหมือนกันว่าที่ Pyro มันเก่งเกินว่ะ แล้วผมคิดนะรถถังมันก็น่าจะแบบเนี่ย ถังมันก็แบบอึดน้อยลงนะ ส่วน Pyro เนี่ยนะผมนั้น ลูกกระสุนมันจะไม่มีนะไม่มีลูกกระสุนด้วยซ้ำ ผมต้องเล่นแล้วแป๊บนึงก่อนนะครับผม นะไม่เอาดีกว่า ตายเนี่ย Pyro โดน drop ลงแล้วไม่รู้เลยตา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 ย แต่ว่าชั่นเนี้ย มีคนเข้าใจว่าเข้าใจผิดว่าเรายิง ไฟไปแล้วอ่ะมันจะทำให้แบบ ตัวละครติดไฟแล้วตายได้ประมาณนั้นแต่ว่า จริงๆแล้วเวอร์ชันนี้ไม่นะไม่เลยซะด้วยซ้ำไม่อ่ะไม่อ่ะ มันไม่อ่ะทุกคนเย่มากเลย ผมยังไม่ได้ฆ่า หลายคนเลย จะตาย เนี่ยเขาไม่ตายเดี๋ยวก็งงเหมือนกันสงสัยตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยผมเล่นนำโด่ไปเลยอะ แต่แน่นอนว่าสงสัยว่าชาตินี้ไอ้บอทมันโหดขึ้นหรือเปล่าว่าอาจเป็นไปได้นะ ชาตินี้บอทโหดขึ้นหรือเปล่าว่าจะเป็นไปได้ ผมฆ่าหนึ่งคนก็ยังดีนี่ สองคนเหรอ เอ้าสองคน งง สองคนเฉยเลย ไพโลแล้วผมไม่ต้องเก็บลูกกระสุนนะเพราะว่าไพโลมันเก่งอยู่แล้ว ไม่ใช่ดิไม่ไพโลมันเก่งอยู่แล้วคือไพโลอ่ะมันไม่มีลูกกระสุนนะ คือไฟอ่ะมันคือไฟเนาะ จบเกมจบแต่ผมอยากให้อัปเดตเกมแบบว่าแบบตอนที่มันยังจะแบบ เข้ามาในรังหลุมนั้นอ่ะมัน เราก็สามารถฆ่ามันต่อได้จะดีมากเลย แต่แน่นอนคนพัฒนาเขาไม่ใช่คนเดียว ไอ้นี่มันก็คือบั๊ก มันต้องให้ผมกดตรงนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะได้เงิน อะไรวะเนี่ย ก็ประมาณแค่นี้ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงขอเป็นเล่นเป็นตัวในโมเมนต์ไปก่อนนะ stop คลิปผมจะเล่นดีกว่าเล่นโหมดไหนดี ไม่เล่นดีกว่าไม่เล่นดีกว่า ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวคุณดูเบื่อ โอเคก็ประมาณแค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับ